นิลยอดธงชัยชนกำลังสาดไมค์ไทสันนิลยอดธงชัย
เอาปากกาได้เลยกับปากกาได้เลย
ลังสาดไมค์ไทสัน
ก่อนไปนั้น เป็นเป็นที่ก้น ในวันเราเป็นที่ก้นเป็น
นี่คือลังสาดไมค์ไทสันครับ
ผู้ชนะจะได้รับรางวัลที่กล้องคุณนั้นเพื่อจะทุกความจากจังหวัดตรัง
ไมค์ไทสัน ลังสาดไมค์ไทสัน
มันจากไม่เจอกันในใจเขาเพื่อ
นายไก่จากเขาวิเศษ
ก็สังเกตที่เป็นอยู่กันไม่ได้
นายไก่จากเขาวิเศษเป็นกุยกับกุยกรอบที่หนึ่ง
อยู่กันไม่ได้อยู่ด้วยกันลังชาเดี๋ยวคุณยังต้องใจได้วันในวันงานไทยเดี๋ยว
นิลยอดธงชัยกับนิน
นี่ยอดตุ้งใจ
นิลยอดธงชัยกับนิลยอดธงชัยควันใจข้าหุ่นครับ
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวประกอบไปตรงนี้ด้วยเลย
มีกันไล่หุ่นนั่นเลย หน่วยควันใจข้าหุ่นกับซาหน่วย
แต่วันนี้ยอดตุ้งใจ
ซาหน่วยหนาก็แบ่งกันคนละหุ่นต้องหุ่น
ผู้ชนะจะได้รับรางวัลที่กล้องคุณนั้นเพื่อประเทศความ
ดำกับข้าวกับคนนี้ดำกับข้าวอะไรไง รายการกีฬาพื้นบ้านจังหวัดจังหวัดจังนำตาเด้อนะครับ
อ่านี่ต้องอย่าง อ่าปีเดียวด้วยขึ้นได้มานี่เลยมานี่หมดเลย
ควายดำจากน้ำปลายนะครับควายข้าวจากข้อวิเศษกับข้อวิเศษ
อ่าการกันนั้น อ่าปีเดียวด้วยมานี่หมดเลยทุกคน อ่าการกันนั้นอย่างธรรมดาที่งาน
สั่งปล่อยวัวครับสั่งปล่อยวัว
ไม่ต้องขอกัน อ่าปีเดียวด้วยขึ้นขึ้น อ่าจะไปต่อเรื่องในต่อเรื่องที่เรา อ่าต่อเลย
ดำได้เปรียบสองหนึ่งก่อนว่างครับ
มามานี้มานี้เพื่อที่ลงมานี้มาหนังหน้ากรรมการนักเลยทุกคน
ข้าวนี่ปลายจะว่าง
หนังหน้ากรรมการนักเลยทุกคน อ่ามาหนังให้เรียบร้อย หนังหนัง
ไอ้ดำเป็นควายได้เปรียบในสังเวียนนะครับ ดำตัวมันแหลกว่าได้วะ ข้าวตัวใหญ่ว่า ไอ้ดำก็ตำตาเหมือนกัน ไอ้ข้าวได้ใช่ว่าไอ้ดำก็ไม่กลัว
อ่าพยายามหนังหนังนี่วันหนัง
ไอ้ดำตำตาไม่ค่อยดี
ให้ดังก้าวไปนะทีเดียวก็ให้ดังก้าวไป
ไอ้ดำตำตาไม่ค่อยดี ไอ้ดำเป็นตอนที่มาก่อนวางแต่นาทีนี้ดำก็ไม่ยาวเยาวเลย เฮ้นี่ควายดำอัดเข้าไป
เอาไปเอาไป
ดำไปล้างกับดำไปล้าง นี่นี่
ครับออกมาก่อนครับออกมาก่อนตัวก่อน
ปลายยอดมีข้างมีควายดำครับ อัดไปบนไอ้ดำอัดมาบนมั้งไอ้ข้าวอัดมาบนมั้ง
หนังลูก
นี่นี่ไอ้ข้าวกดบนไอ้ดำตามไว้ ไอ้ดำตอกแรง นินนามยอดตรงใจควันใจข้าวอุ่นกับ ไอ้ข้าวก็ไม่มีไม้ได้เลย ไอ้ข้าวพยายามตาม
ก็หนังหนังรีบๆรู้ว่า
นี่ ไอ้ข้าวดันไปไอ้ข้าวดันไปไอ้ข้าวดันไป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 ลอยไม่ลอยไอ้ดำไม่ปลื้อไอ้ดำตานไว้
หนังหนังลูกไม่ร้อนหนังหนังลูก
เนี่ยทางกูนะครับมาหน้าที่ขวาครับเนี่ยทางกู หน้าที่นี้ข้าวก็เป็นได้เปรียบนะครับข้าวได้เปรียบที่บก ไอ้ดำเป็นตัวไปลัง ข้าวเป็นรองก่อนว่างนาทีนี้ข้าวกลับเป็นต่อกับจนกันนายอาที่ข้าวเป็นต่อ ดำไม่เอาแล้วครับ
มาทำตาลงมาต้อไหน
ไอ้ข้าวมีปลายยอด ดำไม่พยายามที่จะโตตอบแล้วไปลังอีกต่างหาก
เออไม่ร้อนนั่น
ไอ้ดำ
หนังหนังมันดิ
ไอ้ดำไปน้ามั้ง ไอ้ข้าวใช้น้ำหนักตัวเองทับไว้ กดไปบนเป็นบางจังหวะ ไปแล้วเก้านาทีกับไปแล้วเก้านาที นี่กลางไอ้ดำไม่แหลนจะยัง ไอ้ข้าวอัดไปบน ทางจนไอ้ข้าวไม่แปรเลยไม่เสียเปรียว ข้าวจากเข้าวิเศษกับ ลังสาดไมค์ไทสันกับตัวข้าวลังสาดไมค์ไทสัน นี่นี่ ควายดำไปหลังเหรอ ควายดำไปหลังนะครับควายดำไปหลัง
ก็มาก็มา
ดำไปหลัง จากได้เปรียบก่อนว่างกับช่องหนึ่งกับนาทีนี้ดำไปหลัง เป็นรองสิบหนึ่งนี่ครับ
โอ้ตัวไหนอ่ะก้าวก็ดูว่าโอ้ตัวนี้นะ
กับได้ไม้เดียวกับดำไม่เอากับข้าวกับข้าวกับ ลังสาดไมค์ไทสันกับลังสาดไมค์ไทสันเป็นควายชนะนิลยอดธงชัย
อ่าเจ็บบัง เนี่ยแต่โยนไว้นะกัน เนี่ยมันไงนะ